แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
หืม นี่เป็นไรอะ นิ่งเป็นรูปปั้นเชียร์ ไม่ได้หมายความว่านายหล่อเหมือนรูปปั้นหรอกนะ นี่ได้ยินไหม เฮ้ย มีบางอย่างกำลังมาครับ เฮ้อ อะไรกำลังมา ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่ามันเร็วมาก เอ๊ะ แล้วขนาดล่ะพอจะบอกได้ไหมน่าจะประมาณเรือนี่2ลำหรือใหญ่กว่าท่านฮิปโปตอนไซส์ใหญ่สุดนิดหน่อยครับ ชิบหายละ ท่านเขาครับท่านเขาครับ รบกวนมานี่หน่อยครับอ้าวลอยปาร์ตี้สนุกไหม ดูเหมือนกีกาไททันกำลังมานะครับเราต้องรีบอพยพคนโดยด่วนเลยครับ เซอร์จิโอแวนครับท่านเขา นายรู้สึกถึงอะไรแปลกๆในทะเลบ้างไหม ผมไม่รู้สึกถึงอะไรแปลกๆเลยนะครับ เซอร์จิโอแวนเขามีประสาทสัมผัสที่ดีมากจากโรค Swordmaster Syndrome เจ้าเชื่อข้าได้เลยเรื่องนี้ ฮาเวียของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะเป็นถึงตัวละครหลักเลยนะเฟ้ยนี่เขาอยากจะอวดหรือไงวะ นี่ไม่ต้องกังวลมากไปหรอกนะไม่มีกีกะไททันโผล่มาหลายปีแล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาโจมตีตอนนี้นี่ เหตุผลเหรอครับดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าหนี้นะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเขารู้ได้ยังไงแต่สัมผัสของผมไม่รู้สึกถึงอะไรเลยนะครับ ถอนสมอเรือออกให้ห่างจากรูปปั้นนางเงือกเดี๋ยวนี้ เร็วเข้ารีบๆหน่อยไม่ทันแล้วครับฮาเวียจัดการสมอเรือทีครับ ไปเลยโพดอง Blasting Cut โพดอง บ้าเอ้ยบ้า ฮะ มันเร็วมาก กระจายตัวออกกระจายตัวออกเร็วๆ ว้าแม่จะโวยโพดองโพดอง ฮี ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอเลนอยู่ไหนช่วยด้วยเอเลนบ้าเอ้ยช่วยทั้งหมดไม่ไหวแน่ฮะ ฮิปโป ฮิปโปใช้ skill one shot ฮิปโป บ้าเอ้ยคุณชายกีกาไททันกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองแล้วครับ เราต้องรีบไปหยุดมันเอ๊ะ อะเดะอะบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดนี่คุณชายจะไปไหนกันครับกีกาไททันอยู่อีกทางนึงนะครับรีบโดดขึ้นมาได้แล้วเจ้าโง่นายคิดจะสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้หรือไงบ้าไปแล้วเหรอ นี่เขา